หากท่านใดสนใจ Robux แท้ rate ดี ต้องนี่เลย BewPakorn Shop มีทั้ง unit ให้เลือกมากมาย และรหัสไก่ตัน ไม่ว่าจะเป็น map Fisch Anime Vanguard Toilet Tower Defense Anime Reborn Anime Defender และอีกมากมาย ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Blox Fruits อีกเช่นเคย ไม่เคยนะ <laughs> เป็นกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วไม่รู้กลับมาเล่นนะฮะ ซึ่งจริงหลังอัปเดตผมเข้ามาเล่นนะครับ แต่ก็ฟาร์มเลเวลไปจาก 2,300 2,400 ประมาณนี้แหละนะครับ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมมาเล่นล่าสุดก็คือก่อนอัปเดตฮาโลวีน ก่อนอัปเดตฮาโลวีนนู่นอีกนะครับ นานเลยอะ <laughs> ซึ่งมาเล่นล่าสุดก็ประมาณตอนนู้นนะฮะ ผมก็เข้ามาเพื่อที่จะมาเก็บเลเวลเนาะ ซึ่งตอนนี้ขอปิดเสียงนิดนึงทีนี้นะครับมันมีผลใหม่เข้ามาเป็นผลมังกรนะครับผม Dragon นั่นเอง มันเป็นผลที่รีมาใหม่นะครับ buff มาใหม่ด้วยนะฮะ ซึ่งอันเก่ามันก็มีอยู่ในนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ อย่างตึงเลยอ่ะ ผลปั๊บติด Security เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้2มาเราก็จะได้มา2ผลนะฮะ นี่เลย ไหนว่าทำไงว่าใช้ไม่ค่อยเป็นขอโทษด้วย โอ้ นี่ไง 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 ผลมังกร โอเค ผมเล่นยังไม่ค่อยเป็นนะผลมังกร เพราะว่าผมไม่เคยได้ใช้ อุ๊ย อะไรแล้ว อะไรแล้ว พลังชีวิตเกือบแตก ทีนี้นะครับ มันต้องแปลงร่างมันต้องเก็บ mastery ก่อนนะฮะ ซึ่ง mastery ผมมีคูณ 2 แล้ว แล้วก็มี boost คูณ 2 ไปด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มใช้เลย ซึ่งตอนนี้ผมยังงงอยู่ที่ว่ามันจะเปลี่ยนผลยังไงนะ อ๋อ เนี่ย มีให้เลือก 2 อย่างครับ นี่เวส พี่
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ ตกวันละ 10 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone โอเค ณ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไล่เก็บ Mastery แล้วก็เลเวลอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจแล้วก็หาของกันนะครับผม เฮ้ย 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 เขาหวดกันอยู่ เขาหวดกันอยู่ โอ้โห โอ้โห เราเป็นใครวะ <laughs> แอบ อุ้ย เราตีเขาไม่ค่อยเข้าเลย ทุกคน เราไปดีกว่า เราไปดีกว่า ไป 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 ไปหนี หนีฮะ หนีฮะ ถึงเวลาหนี จุก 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 <laughs> พี่ผมขอโทษพี่ ผมขอมาฟาร์มดีๆของผมละ พี่ <laughs> เฮ้ย เกือบตาย <laughs> โอ้ ไปหาเรื่องเขา เฮ้ย พี่ผมไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้น่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจ นี่มุดน้ำหนีเลยกู <laughs> ว่ายน้ำทันเบ้าเฮ้ย พี่ผมขอฟาร์มเฉยๆนะพี่ ผมไม่เอาแล้วครับ ผมไม่ยุ่งแล้วครับ ผมขอโทษครับ อุ๊ย เฮ้ย พี่ พี่ ผมว่าผมผลพระผมจะฟาร์มดีกว่าแต่ผมอยากได้ mastery ก่อนเก็บ mastery ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร โอเคเอาแหละนะฮะผมได้ทำการเก็บเลเวลแล้วก็เก็บ mastery ของ Dragon Fruit นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ Dragon Fruit เรามีเลเวลอยู่ที่379แล้วก็เลเวลสูงสุด2,600แล้วนะครับผมแล้วก็นะฮะนอกรอบนะครับผมได้ไปฟาร์มเจ้าตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเชือกคาดเอวนะครับเป็นเชือกสีส้มนะครับสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะฮะจาก quest โดโจมาแล้วนะครับเรียบร้อยเนาะซึ่งผมช้ากว่าคนอื่นประมาณ2วันนะฮะวันนี้คือวันที่3แล้วของการอัปเดตนะครับเพราะว่าจริงๆผมไปทำการเก็บเลเวลกับเก็บมังกรมา <laughs> เก็บ mastery มังกรมานะครับเราก็เลยช้าไปนิดหนึ่งนะฮะซึ่งตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันต้องรับ quest ต้องรับ quest วันละ quest นะฮะไม่ใช่สิมันเป็น quest เซตอ่ะต้องรับ quest วันละเซตนะครับน่าจะใช่นะเราค่อยกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่รู้ผมนึกว่ารับได้เรื่อยๆนะฮะผมก็เลยยังไม่ทำนะครับสรุปแล้วว่าเราจะตามคนอื่นอยู่ที่ประมาณ2วันนะฮะแล้วก็นะครับผมก็รู้สึกเป็นปลื้มมากเลยที่ได้เจ้าผลนี้มาเนาะซึ่งการซื้อนะครับ มันจะได้ทั้ง2เลยนะผมไม่รู้ว่ามันคิดยังไงอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าผมไม่เคยมีอ่ะและผมไปซื้ออย่างเงี้ยได้มาทั้ง2เลยนะฮะและเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับถ้าใครซื้ออันเดียวผมไม่แน่ใจนะน่าจะต้องซื้อเพิ่มมั้งแต่ราคาน่าจะไม่แรงเท่ายังไม่มีอ่ะน่าจะแค่ครึ่งเดียวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแค่เลือกนะครับว่าเราจะใช้งานรูปแบบไหนนะครับคนที่ใช้มังกรแล้วก็นะฮะก็น่าจะรู้แล้วว่ามันต้องทำยังไงครับต้องเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับเห็นเฟอร์รี่ไหมครับเราต้องเก็บหลอดนี้ให้เต็มนะครับเราก็แค่ ฟันนะครับ พอเต็มแล้วนะครับเราก็จะสามารถแปลงร่างขั้นที่1ได้นะครับร่างขั้นที่1ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่ นะครับตัวจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ท่ายืนเปลี่ยนนี่เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็มีออร่าไฟสวยมากอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะฮะส่วนท่าถัดไปนะครับเราก็ต้องเก็บให้หลอดเต็มเหมือนกันครับหลอด2เต็มเนาะพอหลอด2เต็มนะครับเราก็จะแปลงร่างเป็นมังกรได้นะฮะแต่อันนี้เป็นมังกรมีขานะก็แปลงร่างเป็นอย่างนี้เลยนี่ สวยงามมากนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามังกรร่างนี้มันแอบเล่นยากนิดหนึ่งนะครับมันตีไม่ค่อยโดนยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับพอเราแปลงร่างกลับมันก็เป็นร่าง2เหมือนเดิมนะครับทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปหาเกาะแมกมากันก็คือเกาะภูเขาไฟนะฮะก่อนไปนะครับก่อนที่เราจะไปหาเราต้องทำอย่างหนึ่งนะไม่งั้นมันจะหาไม่เจอซึ่งเราจะต้องทำ quest ของโดโจให้ครบ3 quest นะครับก็คือ quest ผ้าคาดเอวนะฮะครบ3 quest นะฮะแล้วเราก็จะมาคุยกับคนนี้ได้ชิบหายละ ตัวเล็กลง <laughs> จะคุยกับคนนี้ได้นะครับ Dragon Hunter เราจะต้อง craft สิ่งที่เรียกว่าตะเกียงไฟนะฮะนี่คล้ายๆตะเกียงไฟ เราจะต้องใช้ไอตัวเศษเหล็กนะครับ10 อันแล้วก็ลูกไฟ15 อันนะฮะแล้วก็รับ quest ไป quest ก็แค่ไปคุยเหมือนเดิมนะฮะคุยแล้วก็กด hunt นะครับผมซึ่งผมรับมา2 quest แล้วนะครับอันนี้เป็น quest ที่3แล้วง่ายๆเลยเราก็ไปหาตัวที่มีชื่อไฮด้านะครับไฮด้าก็จะมีอยู่ตรงนู้นน่ะแหละที่เราไปฟันเมื่อกี้นะครับแล้วก็มาตีมันเลยซึ่งการตีเนี้ยมันจะให้เราตี3ตัวนะครับและ3ตัวก็จะ drop ลูกไฟแล้วก็เก็บลูกไฟไปเรื่อยๆครับอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันหนีทะลุกำแพงครับแล้วก็แค่บินไปเก็บได้เพิ่มมาอีก1ลูกครับเก็บลูกไฟครบนะฮะเราก็มา craft ของเลยนะฮะ ลูกไฟ15นะครับแล้วก็เศษเหล็ก10พอเราได้ item มาแล้วนะครับที่เป็น volcanic นะฮะ magnet ก็คือเราจะหาเกาะลาวาได้นะครับก็คือเกาะภูเขาไฟนั่นเองนะฮะแล้วก็ portal เลยนะครับผม portal ไปที่เกาะใหม่ อุดภูเขา1คนใครจะอุด N45 อุดภูเขานะครับคนเดียวน่าจะไหวใช่ไหมโอเคงั้นคนเดียว เอ้ยตัวอะไรฉลามไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดไม่เอาไม่สู้ฉลามบ้าฉลามบอเลยเอ้ยเอ้ยเรือหลุดจากเรือผมหลุดจากเรือเอ้ยผมดูดทุกคน ทุกคน <laughs> ฉลาม มึงมาผิดจุดแล้ว ไอ้น้อง มึงมาผิดจุดแล้ว มาผิดจุดแล้วโอ๊ยโอ๊ยปิรันย่าเข้าเรือใครโดนปิรันย่าไล่ตอดวะ <laughs> แล้วเมื่อกี้ผมโดนดูดด้วยอยู่ดีผมโดนดูดขึ้นเรือครบแล้วใช่ไหมฮะโอ้โห ไม่เอาแล้วครับพี่ ไม่เอาแล้วครับโอ้โหฉลามมาอีก มาอย่าดูดนะอย่าดูดนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เอาเพื่อนลงเพื่อนลงเราก็ซัดดิเพื่อนลงเราก็ซัดดิฉลามมึงคิดผิดแล้วมึงคิดผิดแล้ว อะไรวะน่ะนั่นฉลามเหรอนะอ๋อฉลามอยู่นู่น เดี๋ยว ตัวอะไรต่อตัวอะไรวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยเหนื่อยว่ะ <laughs> นี่การหาก่อนนี่มันบันเทิงขนาดนี้เลยเหรอ เรียบร้อยไปกลับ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 ปิรันย่ามาอีกใครโดน <laughs> โอ้ชีวิตโอ้ยผมโดนปิรันย่า โอ้โหโอ้โหเรือโอ้โหนั่นอะไรกันเดี๋ยวกดผิดด้วยผมกดผิดด้วยแป๊บนึง กดอะไรวะทำไมมันโคตรบันเทิงขนาดนี้วะ เฮ้ย หายไปไหนคนหนึ่งลูกเรือเราหายคนหนึ่งลูกเรือเรา อย่าบอกนะแตกพ่ายไปคนหนึ่งลูกเรือเราเหลือ2คนเหรอ ทำไมโหดร้ายจังวะ โอ้โห โอ้โหและเรือไปติดอยู่บนคือ ซึ่งตรงนี้อะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้วอย่าดูดกูอย่าดูดอย่าดูดขอร้องอันนี้ขอร้องเลย ทุกคนไม่สู้ครับไม่สู้ทุกคนขึ้นเรือทุกคนขึ้นเรือขึ้นเรือไม่สู้ ขึ้นเรือขึ้นเรือ ทุกเรือ เดี๋ยวผมวนไปรับเดี๋ยวผมวนไปรับปีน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 โอ้โหหัวทิ่มไม่ไหวว่ะต้องสู้ว่ะต้องสู้จริงว่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหแป๊บนึง กีตาร์ฮีโร่โคตรเท่อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้วข้างหน้าคนอุดลาวาขึ้นอุดเลยคนอุดลาวาอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปอุดเองทุกคนเฝ้าหัวกะโหลกนะเตรียมตัว เดี๋ยวผมอุดเองก็ได้ ไป เฮ้ย ทุกคนนะ สู้ๆนะ ผมจะทำให้เต็มที่นะทุกคนนะ โอ้โห แล้วผมมองไม่เห็นนะที่อุดอ่ะ น่าจะละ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  อุดแบบตึงๆไอในหัวงูนี่ไม่น่าใช่ใช่ไหม เฮ้ย ไอในหัวงูนี่ไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ยอย่าบอกนะว่าใช่ เออใช่จริงด้วยผมว่าทำไมมันหลอดมันเพิ่มเรื่อยๆ โอ้โหแล้วมันไปอยู่พอดีตรงหัวงูเลยนะ โคตรเนียน ทำเซียนเหมือนเรียนมาจัด โอ้โห 3% โอ้โหเอาเขาไม่อยู่จริงว่ะการอุดเนี่ย ผมว่าผมต้องไปเป็นช่างประปา ช่างประปาแบบเสียงแหบๆไปเมื่อกี้ อันสุดท้ายแล้วก็ไปรอรับของได้เลย สรุปตกลาวาตายตอนจบ เฮ้ยอีกอันหนึ่งก็ได้มา โอเคทีนี้ภูเขาไฟระเบิดเราก็แค่รอรับของครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูก รับกระดูกรับกระดูก อ้าวแล้วคนที่เหลือไปไหนหมดอ่ะ อย่าบอกนะตายหมด <laughs> อย่าบอกนะตายหมดแล้วอ่ะ ผมตาย <laughs> อุ้ยสงสารว่ะ มันจะมีคนขายของด้วยใช่ไหมอยู่ทางไหนเนี่ย คนขายของก็จะคราฟของได้ T-Rex Skull แล้วก็ Dino Hood นะฮะนี่นะครับเป็นกะโหลก T-Rex ครับเลยปรับเขาให้ T-Rex Skull เป็น Accessory ครับผมเอาไว้ทำอะไรมงกุฎของกษัตริย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่กลายเป็นฟอสซิลตอนนี้เหลือแค่หมวกเท่านั้นจ้ะเอาไว้ทำอะไรแค่อยากรู้เฉยๆความสามารถของเจ้าหัวกะโหลก T-Rex นะฮะก็คือบวก 15% Defense นะครับ Melee แล้วก็ Blox Fruits Attack นั่นเองก็คือการพลังโจมตีมือเปล่าแล้วก็ผลปีศาจ 15% แล้วก็บวก 750 เลือดนะครับ โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรผมรับเอง หัวผมแข็ง ฟ้าผ่าเต็มหัวเลย ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการหาของของผมนะ แล้วก็หาเกาะนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ เราจะไปที่เขต 6 ก็ดูที่เข็มนาฬิกาเข็มทิศนะครับ แล้วก็ไปที่เกาะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งอุดนะครับ ฝั่งหนึ่งป้องกันหัวกะโหลกมังกรนะฮะ โดยโกเลมนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปทำเผ่ามังกรนะฮะ ซึ่งก็น่าจะอีก 2 วัน เพราะว่าผมช้ากว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับ โอเคฮะ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าฮะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม บ๊ายบายจ้า
There's one thing I need from you. Can you come?